อันยอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า วาย เอ็น เอส นะคะ หายหน้าหายตาไปนานเหลือเกินแบบนานจริงๆประมาณ สองสาม เดือนได้นะคะ และการกลับมาของเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการกลับมา Reaction นะคะ ซึ่งผลงานแรกที่เราจะประเดิมนั่นก็คือ เอ็ม วี เพลงนะคะ ที่ Billkin พี พี เนี่ย ได้เล่นคู่กัน และได้เป็นการกระทำก่อร่างสร้าง เอ็ม วี โดย Dream Team นะคะ ผลงานชิ้นแรกก็ออกมาแล้ว และ เอ็ม วี นะคะที่ Dream Team เนี่ยได้ทำการรวมพลกันก็คือ เอ็ม วี เพลงของพี่ Bell Supol นะคะ ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ อีกครั้งนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะทุกคนนะคะ หลังจากที่ได้เห็นทีเซอร์ก็ได้ทำการจินตนาการหรือว่าเป็นการเดาพล็อตเดาเนื้อเรื่องกันไป และเราก็มาดูกันว่าเนื้อเรื่องของเพนกวินคนไหนนะคะ ที่จะตรงตามนะคะ เอ็ม วี เพลงนี้นะคะ กับ เอ็ม วี เพลงที่มีชื่อว่าเท่าไหร่ก็ไม่พอ ไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ เริ่มเลยจ้า เริ่มเลยจ้ามึง เธอมันเป็นภาพแบบขาวดำอ่ะ ให้ดอกไม้แล้วหนึ่ง จับมือแล้วหนึ่ง
ทำให้เธอเท่าไรก็ไม่พอ เธอจะดีพอต้องทำให้เท่าไร ที่คาดหวังให้เธอรับรู้และพอใจ
ถึงเลิกกันแล้ว ก็ยังอยากมีมึงอยู่ในชีวิตนะ ขมเลย เปิดมาแค่ ห้าสิบหก วิก็ขมเลย
แต่ก็ไม่รู้ทำไมไม่เคยมีความหมาย
อ่า บล็อกไปเลยหนึ่งแมตช์
เพียงอยากทำให้เธอรู้สึกดี แต่ไม่รู้ตอนนี้ปลายทางอยู่ที่ใด มีเพียงฉันที่พยายามที่นับวันเริ่มจะไม่ไหว และสุดท้ายคนที่ในใจคือฉันเอง ต่อจากนี้ต้องทำอย่างไร เมื่อยากเย็ นจนเกินตัดใจฉันควรยื้อเดินจากไปไปทางไหนใครช่วยบอกฉันที่ว่าตัวฉันควรพยายามให้มากพอกว่านี้ใช่ไหมก็ความรักมันเต็มในใจอยู่อย่างนี้
นิสัยไม่ดีเลย ฉันเศร้านะ
ทำให้เธอเท่าไรก็ไม่พอ
แต่แบบเหนือสิ่งอื่นใดก็คือ
แต่จะท้อก็ท้อไม่ลงอยู่ ไป ต่อให้รักจะไม่มีวันแต่ถอยมาก็ทำไม่ไหว
หึ
และสุดท้ายคนที่ในใจคือฉันเอง ต่อจากนี้ต้องทำอย่างไรเมื่อยากเย็นจนเกินตัดใจฉันควรยื้อเดินจากไปไปทางไหน
โอ้
ใครช่วยบอกฉันที่ว่าตัวฉันควรพยายามให้มากพอกว่านี้ใช่ไหม
ย
ก็ความรักมันเต็มในใจอยู่อย่างนี้ ทรมาน ทำเท่าไรก็แสนไกลห่าง
ไอคนโกหกโลเล
ฉันไม่รู
ขึ้นหลังคาไปเลยสิคะ
ทางจะจบอยู่ตรงที่ใด ได้แต่ทรมาน ตัดใจและทนให้ไหวเอาไงเลือกสักทางยิ่งฝืนยิ่งทรมานอยู่ดี
อุ๊ย แรงเวอร์ นั่นลูกเน็ก ร้องไห้แล้วลูก
ต่อจากนี้ต้องทำอย่างไรเมื่อยากเย็นจนการตัดใจฉันควรยื้อเดินจากไปไปทางไหนใครช่วยบอกฉันที่ว่าตัวฉันควรพยายามให้มากพอกว่านี้ใช่ไหม
หิมะเหรอ
ก็ความรักมันเต็มในใจอยู่อย่างนี้
สู่ของจริง อ้าว อันบ็อก ลูก ยังไง นี่สวยๆเชิดๆ Goodbye หรือว่าจะเป็นวงกลม move on เป็นวงกลม อ่ะ ลูกไปจริง ลูกไม่ move on เป็นวงกลม ลูกไปจริง สวยๆไม่อะไรใคร ดีเวอร์ พี่บอสทำให้เรารู้สึกเซอร์ไพรส์ได้เสมอเลย แล้วแบบ แล้ว mood แล้วภาพแบบ ดีอะแบบ ต้องฟังอีกรอบ เมื่อกี้ดูแต่ เอ็ม วี เราต้องแบบกลับไปฟังอีกรอบนะคะ ก็คือทั้งสองคนนี้จะไม่ออกจากไอ้นี่เลย keep คือ keep มาถ้ามาคู่ก็คือ keep เลย ต้องเศร้า ต้องเคล้าน้ำตา ต้องแบบ อกหัก ต้องเลิกกัน เสมอไป จะต้องร้องไห้ ฉันด้วย เศร้า ขอได้ไหม <laughs> ขอแบบสัก เอ็ม วี ที่เขาแบบ in love เวอร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ในส่วนของเพลง ก็คือดี เศร้า แต่งานศิลป์นี่คือเวอร์ งาน art อะแบบ โอ้โห ที่เป็นรูปวาดอะเธอ สวยจริง เท่าไหร่ก็ไม่พอจริงๆ เหมือนกับว่า วนลูปเหรอ เหมือนแบบ จะยังไงก็ไม่เอาสักที จะแบบเป็นอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆหรอ เท่าไหร่ก็ไม่พอใช่ไหม เราก็ไปยอมเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม สุดท้ายก็เป็นเราเองที่ต้อง กั้นใจเดินออกมา อย่างสวยๆด้วยคำว่า goodbye จบ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากเพลงนะคะ เท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะ ของพี่ Bell Supol นะคะ สามารถรับชมและรับฟังได้ทาง YouTube Channel ของ Official White Music นะคะ ไปฟังกันเยอะๆนะ เพลงดีนะคะ เพลงแบบว่ามูดดีเวอร์ แบบ เศร้าเคล้าน้ำตาแบบ สวยๆ อกหักแบบสวยอ่ะ เป็นเพลงที่ฟังแล้วแบบอกหักแล้วสวยอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเลย <laughs> ก็ ฝากผลงานเพลงของพี่เบล แล้วก็ฝากผลงานของบิวกิ้นพีพีด้วยนะคะ แล้วก็ ผลงานการกำกับ เอ็ม วี ของพี่บอสด้วยนะคะเป็นอะไรที่เลิศเวอร์ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปฟังกันเยอะๆนะคะ